พอถึงจุดหนึ่งของชีวิต เราจะเริ่มเลือกความสงบมากกว่าความสนุก เลือกความเรียบง่ายมากกว่าความวุ่นวาย และนี่คือ ห้า ข้อที่คนผ่านอะไรมาเยอะเท่านั้นจะเข้าใจ หนึ่ง. เราจะเริ่มไม่อยากวุ่นวายกับใคร ไม่ใช่เพราะหยิ่ง แต่เพราะเหนื่อย เหนื่อยกับการรักษาน้ำใจ เหนื่อยกับการฝืนตัวเองเพื่อเข้ากับใคร เลยค่อยๆ ถอยออกมาจากทุกความสัมพันธ์ที่ทำให้รู้สึกฝืน เลือกอยู่เงียบๆดีกว่า อยู่ในที่ที่ใจไม่เหนื่อย สอง. ใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่ต้องมีอะไรเยอะ ไม่ต้องแต่งตัวหรู ไม่ต้องโชว์ต้องอวดอะไร ไม่ต้องกินของร้านดัง ไม่ต้องไปเที่ยวที่คนอื่นไป ขอแค่ได้นอนเต็มอิ่ม กินข้าวอร่อย ทำงานเงียบๆ แค่นี้ก็พอใจแล้ว สาม. ทำแต่งาน หาแต่เงิน ไม่ได้ขี้งก แต่รู้ว่าเงินคือความมั่นคง ไม่ต้องมีใครก็อยู่ได้ แต่ไม่มีเงินอยู่ไม่ได้ ทำมากก็ใช้มาก ทำได้น้อยก็ประหยัด ไม่ต้องรวยล้นฟ้า แต่พอมีไว้ใช้แบบไม่ต้องขอยืมใคร แค่นี้ก็พอใจแล้ว สี่. มิตรภาพไม่ต้องเยอะ เอาแค่จริงใจก็พอ จากเคยมีเพื่อนเป็นสิบ ตอนนี้คุยจริง ๆ เหลือแค่ สองถึงสาม คน เพราะสุดท้ายชีวิตจริง ไม่มีใครว่างมารับฟังเราทุกวัน และไม่ใช่ทุกคนที่หวังดีกับเรา เหลือไว้แต่คนที่อยู่แล้วใจไม่เหนื่อย นั่นแหละคือเพื่อนแท้ ห้า. เริ่มรู้ว่าความสบายใจสำคัญกว่าอะไรทั้งหมด บ้านจะเล็ก รถจะเก่า เสื้อผ้าจะธรรมดา ก็ไม่เป็นไร ขอแค่ใจสงบ มีชีวิตแบบที่ไม่ต้องปลอม เพราะยิ่งโต ยิ่งรู้ว่าชีวิตที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครดู คือชีวิตที่สุขที่สุดแล้ว